เราจะไปกันต่อที่เรื่องราวดีๆนะครับในการปลดล็อกที่ดินทำกินครับเพื่อที่จะยกระดับสินค้าการเกษตรกันครับ วันนี้ครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปติดตามกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ครับในการเดินหน้าแก้ไขปัญหาที่ดินทำกิน และราคาพืชผลทางการเกษตรที่ตกต่ำของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ชาวอีสานของเรานะครับผ่านการลงพื้นที่รับฟังปัญหาและขับเคลื่อนนโยบายของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะครับท่านธรรมนัสพรหมเผ่านะครับที่เดินหน้าแก้ไขตั้งแต่เรื่องของสิทธิในการเข้าถึงที่ดินนะครับไปจนถึงการยกระดับผลผลิตให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นครับเพื่อให้ชาวบ้านมีรายได้ที่มั่นคงอย่างเป็นรูปธรรมจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามกันในรายงานครับ
กินและความผันผวนของราคาผลผลิตทางการเกษตร เป็นประเด็นเร่งด่วนที่รัฐบาลพยายามเข้ามาแก้ไข และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสาน แหล่งผลิตข้าวและพืชเศรษฐกิจที่สำคัญ ในขณะที่เสียงสะท้อนจากพี่น้องชาวนาโดยตรง ท่ามกลางฤดูการเก็บเกี่ยว และการตากข้าวในพื้นที่จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งความหวังสูงสุดยังคงอยู่ที่ราคาผลผลิตที่จะช่วยให้มีชีวิตที่ดีขึ้น
แม่ก็ลงทุนประมาณโอ้ยหมื่นพุ่นละมันมันก็หลายขั้นตอนเนาะใส่ปุ๋ยก็บ่แม่นขั้นตอนเดียว ขั้นตอนแรกก็ใส่เอาเอาเอาต้น แล้วก็ขั้นสองก็ใส่เอาฮวงนี่จ้ะ
อยากค่ะ อยากให้เพิ่นช่วยปุ๋ยถูกลง ปุ๋ยถูกลงแหน่ แล้วก็ให้ค่าข้าวนี่ก็คือ ให้ราคาข้าวมันขึ้นน่ะค่ะ เพราะว่าชาวนาจั่งค่อยสิอยู่ได้
ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะ ได้เดินทางลงพื้นที่จังหวัด KHONKAEN หัวใจของภาคอีสาน เพื่อส่งมอบนโยบายและนำความหวังมาสู่ชาวบ้าน สิ่งที่น่าจับตาเป็นพิเศษคือ การผลักดันทุเรียนดูนศาสตร์ ซึ่งเป็นผลผลิตเด่นของจังหวัด KHONKAEN ให้เป็นสินค้าเกษตรมูลค่าสูงรวมทั้งการปลดล็อกปัญหาที่ดินทำกิน และการยกระดับสินค้าเกษตรพื้นถิ่นให้มีมูลค่าสูงขึ้น รองนายกธรรมนัสได้เน้นย้ำถึงนโยบายเร่งด่วนในการจัดการที่ดินทำกิน โดยเฉพาะการมอบโฉนดที่ดินเพื่อการเกษตร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มีหลักประกันในการประกอบอาชีพอย่างมั่นคง
ซึ่งเรื่องนี้นะครับ ถ้าเราไม่มาในพื้นที่เราจะไม่รู้ว่าพี่น้องชาว KHONKAEN นะครับเดือดร้อนเรื่องอะไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประชาสัมพันธ์เรื่องสินค้าภาคเกษตร ณ เวลานี้ราคาข้าวหอมมะลินะครับ ในท้องตลาดที่เรามีโครงการรวบรวมข้าวโดยใช้สถาบันเกษตรกรที่เป็นรูปของสหกรณ์ต่างๆนะครับ ข้าวหอมมะลิณเวลานี้ในราคาตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทณเวลานี้นะครับ แต่ปัญหาของพี่น้องชาวอีสานนี่คือข้าวเหนียว ซึ่งวันนี้ได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และอธิบดีกรมการข้าว นะครับ ให้ผู้ประกอบการที่เป็นโรงสีมารับซื้อข้าวเหนียวจากพี่น้องชาวอีสานโดยตรง นะครับราคาไม่ควรที่จะกดหรือเอารัดเปรียบพี่น้องชาวนาอันนี้ได้มอบสารสั่งการไปแล้วนะครับ
การลงพื้นที่ของรองนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้เป็นการตอกย้ำถึงความพยายามของภาครัฐในการพัฒนาเกษตรกรรมอีสานอย่างยั่งยืนทั้งในมิติของการสร้างความมั่นคงด้านที่ดินและการยกระดับสินค้าให้มีมูลค่าสูง อย่างไรก็ตามความท้าทายที่รออยู่คือการตอบโจทย์ความเดือดร้อนเร่งด่วนของชาวบ้านโดยเฉพาะปัญหาราคาข้าวตกต่ำซึ่งเป็นเสียงเรียกร้องที่ดังที่สุดจากใจชาวนาทั่วภาคอีสาน ทีมข่าว NBT ภาคอีสาน จังหวัด KHONKAEN รายงาน
ปัญหาราคาของผลิตผลทางการเกษตรนะคะก็ยังคงมีกันมาต่อเนื่องแต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะคอยผลักดันนะคะแล้วก็แก้ไขปัญหานี้ให้ดีขึ้นค่ะ